หวัดดีหมู ได้อีกแล้วนะ ได้มาแล้ว อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาแกะดูก่อน สั่งเยอะจัดลืมเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไร อ๋อ กระทะ กระทะไข่ดาว กระทะ สั่งกระทะมาจี่ข้าวจี่ ไข่ดาว มาทำไข่ดาว ใส่แซนด์วิช อ๋อ ต้องประกอบก่อน ใส่ไงอะทีเนี้ย อ๋อ ใส่ตรงนี้ ใส่น็อตนี้ ไขควงก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปไขควงก่อนนะ เออ ก็ประกอบง่ายอยู่นะเนี่ย ได้แล้ว เมนูอะไรดีวะวันนี้